มิตรรักท่านผู้ชมที่เคารพครับ จากเป็นคุณภาพจากทีมงานครับ
น้องลมจ๋า
น้องมิ้งปฐมเพชร น้องเมย์พิสดา
ยามลมโชยมา พาใจลวงดำ
ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจแม่จ๋า
คราวก่อนนั้นเคยรำสวย
ชื่นใจจัง
พอลูกที่
ยงยุทธลำทองน้องออนศิลปินน้องครับ
เคยตกในฝันที่เคยสวย หากเธอถูกคำควรแล้วลงกับหัวรักกัน จ๋า
สวยมาก
วอนลมจากพัดพาผู้รักของข้าคืน อ่อนเกินนอนสะอื้น ข้างใน ลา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  อยู่แห่งใดลืมผู้ใจคนเก่าก่อน วอนลมจากพาผู้รักของข้า
ไม่มีลมเลย
จำทนฝืนนอนสะอื้นแล้วสวงใน ลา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 อยู่แห่งใดลืมผู้ใจคนเก่าก่อน นอนรักนอนกอดหมอนอยู่เดียว จงเอ็นดูใจ
อ้าวติดแล้ว
ติดแล้วจ้ะ ความรักของเราสามารถจูนใหม่ได้
ติดติดดับดับเนาะเหมือนจะไปไม่รอดไงไม่รู้
ร้องไฟดับเลย
จงเย็นดูใจ ใครเฝ้า ลง คอย
ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้นะครับ
ดูคู่สวยๆงามๆไปแล้วมาดูคู่เละๆเทะๆแบบพวกหนูบ้าง
โอ้แม่ดอกลันทมแล้วฉันเคยเด็ดดมแล้วฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นและเด็ดดมเด็ดดม แม่ดอกเอ้ย
ปากหวาน
แม่ดอกเอ้ย อีดอก
แม่ดอกสิ
แม่ดอกเหรอ
ถ้าอีดอกแล้วแม่ด่าเช้าเลย
ขอโทษครับขอโทษครับสวยมากเลย
เออจริงเหรอ
น่ารักที่สุด
แป๊บนึงแป๊บนึงให้แม่เขาเดินเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
ผมไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำผมมาหาน้องนิ้ง
เอาให้ ไปให้รางวัล
มาให้รางวัลคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
หนูเหรอ หนูเป็นคนเกาหลี
เกาหลีด้วย
ใช่
ชื่ออะไรเนี่ย
หนูมีชื่ออยู่แล้วว่า
ขอบคุณแม่บุญพินนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ให้รางวัลก่อนดีถ้าให้รางวัลพวกเขาไม่ดูเราแน่นอนนะ
และตั้งนานไม่ให้มาให้ตอนโต๊ะ
แม่เขาให้กันอยู่แล้วหนูมีชื่ออยู่แล้วว่าลิโซเบดา
เชื้อเกาหลีเหรอ
ชื่อเกาหลี
พอกับพี่เลยพี่มีเชื้อญี่ปุ่นด้วย
เอาพี่มีเชื้อด้วยเหรอ
พี่มีเชื้อ
พี่ชื่ออะไร
พี่ โตไม่โตโซโล่ดาบ คือความจองกันร้องเพลงคู่ได้ไหม
เออได้สิเพลงคู่เพลงเดียวเพลงขี้เพลงตดหนูร้องได้หมดเลย
จริงเหรอ
งัดมาเลย
ไอเพลงที่หนูชอบร้องอ่ะไหนร้องให้พี่ฟังดิ
อ่ะ เพลงอะไร
อะไรก็เอ๋งอ่ะ
นี่เหรอ ชอบมา ชอบมา
เฮ้ย
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหม3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 10 11 42เอายัง เอายัง
ยัง
เอายัง
เอาแล้ว
ไป
มึงร้องอะไรไม่รู้เนี่ย ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกพี่
ไม่รู้จักสักทีไม่ต้องรู้ไม่อยากรู้ไม่ต้องมารู้จักกูหรอก
อยากจะรู้ถามตรงนี้หน่อยเป็นไรถามแค่
ไม่อยากรู้ไม่ต้องถามกูไม่อยากรู้ไม่อยากคุยกับมึงไปเลยกูเบื่อ
ขอโทษทีที่มีธุระจะทำ
ไม่รู้แล้วจะมายุ่งกับกูทำไมเราไม่ได้มาคุยกับกูไปนู่นไปหาเมียมึงนู่นไปไปโพสเฟซนู่นไป
บอกไว้ก่อนสักคำถามชื่อน้องโปรดบอกมา อยากจะรู้ถามดูหน่อย
ไอ้บ้า กูบอกว่าเป็นใครถามเลยเกาหลีเนี่ย
อีเหี้ย อีจัดไม่ได้เข้ากับกูสักเพลงเลย
แต่ร้องได้ทุกเพลงเลยนะ
กูร้องได้ทุกเพลง
เออ
ที่หายเพลงนี้ยังไม่เข้ากับกูเลยจะมาร้องได้ทุกเพลงจังไรมึงเนี่ย
มันนิดเดียวแล้วเหรอ
พอแล้ว
เชิญครับพี่ยุทธไปรับรางวัลนะครับ
ขอบคุณมากครับเฮ้ยอ๋อไม่อ๋อไม่เป็นรัวเลยรัวเลยรัวเลย อ๋อขอบคุณแม่ประกายเพชรนะครับ
นางเอกน้องโรสพรประเสริฐ
ป้า
แม่
แม่ดอกแก้ว
ใจ ร้อนระอุ ประทุเลยเสียแรงคนเคยคบหา ดูหรือไม่ชังนั่งชินชา ดูหรือไม่ชังนั่งชินชาความรักไอ้กาเรากัน แม่ไม่ใจร้าย
คุณแม่
ปราศัยกับลูกอย่ามา มัวผูกสัมพันธ์เลวที่
คุณหญิงแม่ เดี๋ยวคุณหญิงแม่เจ้าขา
เขาทำ
ลูกขอถามอะไรหน่อย
กล้าดียังไงฮะเสนอหน้ามาในบ้านฉันเนี่ยฮะ
คุณหญิงแม่
ไม่รู้เงาหัวของตัวเองเหรอฮะสำนึกอะไรมีไหม โอ้ย คงจะเคยดีใจนะสิว่าแต่ก่อนเนี้ยฉันคุณหญิงดอกแก้วเนี่ยให้คบค้ากับลูกสาวฉันใช่แต่นั่นก็คืออดีตตอนเนี้ยฉันไม่อยากให้นายเนี่ยมาคบค้ายุ่งเกี่ยวอะไรกับลูกฉันอีกแล้ว
คุณป้า
เรียกป้าเดี๋ยวก็ตบปากฉีก
ขอโทษครับ
เขาเป็น
ฉันไม่นับญาติกับแกไม่ต้องมาเรียกฉันป้า
คุณดอกแก้ว
ไม่เอา ทำไม
ก็เคยเป็นมิตร กับแม่ผมคุณหญิงพิกุล แล้วทำไมกันล่ะครับครั้งนี้เจ้ากล้า มาหามะยม คุณดอกแก้ว ถึงได้ว่าผมเจ้ากล้าแบบนี้นะครับ
ใช่ แต่ก่อนเนี่ยฉันเคยคิดว่าฉันเนี่ยอยากจะเป็นทองแผ่นเดียวกับครอบครัวของแกแต่ว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันไม่อยากให้ลูกฉันเนี่ยไปเกือกกลัวคบค้าไอ้ลูกคนขายค้าขายแผ่นดิน
ว่า
ทำไม เดี๋ยวมันไปเลย
มันคือความจริง
มาขึ้นเสียงไม่เกี่ยวกับลาหัว คุณพี่ ไปไหนมาคะเนี่ยเห็นไหม กล้าเนี่ยมันยุ่งเกี่ยวกับลูกเราเนี่ย
นี่เดี๋ยวนี้กล้ามันกล้าเถียงเธอเหรอเนี่ย
มันกล้าเถียงมันจะเตะเขาด้วยนะ
จริงหรือมันเตะเธอเหรอ
จริงมันกางขาจะเตะเมีย
ผมเจ้าแก้ว
มึงจะทำอะไรเมียกู
บอกกี่ครั้งละฮะ
ผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
ไม่พูดคำว่า
เพียงแค่ว่า อารมณ์ของผมเจ้ากล้า ได้ยิงเข คำว่าลูกไอ้คนขายชาติ มันหมายความว่ายังไงกันครับลุง
ไอ้ก้า อายุอานามกูนั้นรุ่นพ่อมึง กูจะบอกมึงให้รู้ สัตว์นั้นมันมีสองประเภท มันมีสัตว์ประเสริฐกับสัตว์เดรัจฉาน กูอยากรู้แต่ยิ่งนัก
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อย
ว่าคนอย่างพ่อมึง
เดี๋ยว
มันเป็นสัตว์ประเภทไหนกันวะ
นี่รับคำสั่งฉัน
สิ่งที่เมียกูพูดมา
ฟังลูก
บอกว่าพ่อมึงขายชาติขายแผ่นดิน มันก็คือความจริง ไอ้ก้า มึงทำใจซะเถอะ เรื่องพ่อมึงมึงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ไม้แก่มันดัดยาก ยิ่งเป็นสันดานคนมันยากจะยิ่งนัก กูจะพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย มึง ห้ามเข้ามาเหยียบบ้านกูอีก ส่วนมึงกับมะยม ก็เลิกยุ่งเกี่ยวกันซะ
จะคุณพ่อ
นี่คือคำสั่งจากกู แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใด มึงยังเข้ามาหามะยมลูกสาวกู มึงจะหาว่ากู
พี่ก้า
ไม่ดีไม่งาม
สั่งให้เลิกก็ต้องเลิกเข้าใจไหมไปเข้าไป
ไป
แล้วถ้ามึงไม่เชื่อในสิ่งที่กูและผัวกูพูดอะนะมึงกลับไปบ้านหาคุณหญิง ไม่สิกลับไปหาอีที่คุณแม่ของมึง ว่าพ่อมึงขายชาติจริงไหมไป
อะไรกันวะ ไม่ดีเลยครอบครัวนี้
หัวอกของเจ้ากล้าแทบแตกสลาย